สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Mayté นะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายเมเต้เข้ามาได้เลยค่ะ อ่า วันนี้เมเต้มาไลฟ์สั้นๆเหมือนเดิมนะคะ อ่า วันนี้นะคะเมเต้จะมาพูดในหัวข้อทำไมคนรวยตื่น ห้าโมงเช้า เผยความลับชั่วโมงศรัทธาที่ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตใน ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ แม้ว่าคุณนั้นจะเกลียดการตื่นเช้ามาทั้งชีวิต อ่า ขอเสียงใครที่เกลียดการตื่นเช้าหน่อยค่ะ เมเต้ละหนึ่งคน อ่ะ ยกมือเลยเมเต้ละค่ะหนึ่งคนที่ไม่ชอบตื่นเช้าเลย อ่า โอเคนะคะ วันนี้สนุกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล่วงรู้ว่าทำไมคนรวยเนี่ย อภิมหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ย เขาตื่นเช้ากันตีห้า อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาล่วงรู้ความลับนี้ เพราะเมเต้ก็ได้รู้สิ่งนี้มาและก็จะมาเปิดเผยสิ่งนี้กับคุณค่ะ อืม วันนี้นะคะ เมเต้ถามคุณเลยค่ะว่า ตัวคุณค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่า ทั้งๆที่คุณนั้นก็พยายามขนาดนี้แล้ว แต่ชีวิตคุณก็ยังไม่เปลี่ยนสักที ไม่ว่าจะพยายามทำอะไรก็แล้วแต่อยากจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเอง แต่ก็ไม่เปลี่ยนสักที อ่า ใครบ้างคะที่เป็นแบบนี้และก็ประสบเหตุนี้อยู่ อ่ะ ไม่ได้อยากให้คุณลองถามตัวเองดูค่ะว่า เวลาที่คุณตื่นมาทุกเช้าแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยอ่อน แทนที่คุณนั้นจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า คุณเป็นแบบนั้นไหมคะ หรือวันวันหนึ่งที่คุณมีแต่งานรุมเร้าคุณ จนคุณนั้นไม่มีเวลาให้กับตัวคุณเองเลย อืมหรือคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นไม่มีพลังพอที่จะสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริง อ่ะ ใครเป็นแบบนี้อยู่ และใครก็รู้สึกแบบนี้อยู่ อ่ะ ถ้าคุณนะคะรู้สึกว่าคำตอบคือใช่เลย อ่ะ เมเต้นะคะเข้าใจคุณมากเลยค่ะ เพราะว่าเมเต้เป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่จุดนั้นเหมือนกับคุณเลยค่ะ และเมเต้นะคะก็ตื่นมาแบบไม่มีจุดหมายเลย วันๆเนี่ยปล่อยให้มันแค่ผ่านไปค่ะทุกคน ทั้งที่แบบลึกๆเนี่ยในใจเมเต้อยากจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ อืม อยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากจะร่ำรวย อยากจะเป็นมากกว่าที่เป็นอยู่นะตอนนี้ แล้ววันหนึ่งค่ะ เมเต้ก็ได้ค้นพบความลับนี้ที่เป็นความลับที่มันเปลี่ยนชีวิตเมเต้เลยค่ะทุกคน นั่นก็คือพลังของชั่วโมงศรัทธานี้แหละค่ะ ช่วงเวลาพิเศษนี้แหละค่ะ ตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมงเช้านี่แหละค่ะ อ่า จะเป็นช่วงเวลาที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของทุกท่านได้ตลอดกาลเลย ถ้าทุกท่านได้ฟังไลฟ์นี้จนจบนะคะ อ่า และทำไมจะต้องเป็นตีห้าถึงหกโมงเช้าด้วยล่ะอืม เมเต้รู้ว่าอาจจะมีหลายคนถามคำถามนี้ และนี่ค่ะ คือช่วงเวลาพิเศษที่จักรวาลกำลังเปลี่ยนผ่านค่ะ และจิตใต้สำนึกของคุณก็ยังคงเปิดกว้าง พร้อมรับกับโปรแกรมใหม่ๆค่ะ อ่า และคุณรู้ไหมคะว่า มหาเศรษฐีระดับโลกเกือบทุกคนเลยค่ะ เมเต้ไปศึกษามา และก็ได้ร่วงรู้เลยว่า อภิมหาเศรษฐีระดับโลกค่ะ เกือบทุกคนหรือคนที่เขาทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จได้ระดับโลกเนี่ย เขาล้วนตื่นก่อนตีห้าทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน และไม่ใช่แค่พวกเขานั้นไม่ชอบนอน แต่เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นรู้ความลับข้อนี้ต่างหากค่ะ อืม เขารู้อะไรกันนะ เขารู้อะไรกัน เดี๋ยวเมเต้จะเผยวิธีที่ทำให้คุณนั้นสามารถใช้ชั่วโมงแห่งศรัทธา หรือชั่วโมงตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมงเช้านี้ เพื่อที่คุณจะได้นำมาเปลี่ยนพลังงานของคุณในแต่ละวันได้ และสิ่งนี้มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดกาลเลยค่ะ อ่า ใครอยากได้บ้างเคล็ดลับนี้ พิมพ์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เข้ามาค่ะ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ เป็นค่าหน่วยกิตให้กับโค้ชเมเต้ วันนี้โค้ชเมเต้นะคะ มามอบเนื้อหาดีๆพีคๆแพงๆอีกแล้วค่ะ อ่า และวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำในชั่วโมงแห่งศรัทธาเลยนั่นก็คือ ข้อแรกค่ะ ให้คุณสร้างภาพในใจถึงความสำเร็จที่คุณนั้นต้องการค่ะ อ่า เริ่มจากการที่คุณนะคะ หลับตาลงค่ะ แล้วให้คุณนะคะ จินตนาการว่าตัวคุณนั้นได้บรรลุเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว ได้บรรลุความฝันที่คุณต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้คุณนะคะ รู้สึกอย่างไร อ่ะ คุณรู้สึกอย่างไร อ่ะ คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณนั้นประสบความสำเร็จแล้ว และคุณสามารถเข้าถึงฝันที่คุณต้องการได้แล้ว ทุกสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณได้รับมันเรียบร้อยแล้ว ลองคิดดูค่ะ คิดตามไม่ได้ว่าตัวคุณจะรู้สึกอย่างไร และคุณได้เห็นอะไรบ้างในขณะนั้น และใครบ้างคะที่อยู่รอบตัวคุณในวันที่คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นต้องการค่ะ อ่า คุณลองคิดตามเมเต้นะคะ และให้คุณนะคะ นึกเลยว่าช่วงเวลานั้นคุณรู้สึกอย่างไร และคุณได้เห็นอะไรบ้าง และคุณก็มีใคร อยู่รอบตัวคุณตอนนั้น มีใครที่เขาอยู่เคียงข้างคุณตอนนั้นค่ะ ให้คุณรู้สึกให้ชัดเหมือนกับว่ามันน่ะเกิดขึ้นจริงแล้วในตอนนี้อ่านี่แหละค่ะคือเคล็ดลับเลย ให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งนั้นค่ะ มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ เพราะจักรวาลเขาไม่รู้จักเวลาค่ะอ่าจักรวาลไม่รู้จักเวลา และจักรวาลก็รู้แค่พลังงานที่คุณนั้นส่งออกไปค่ะอ่าโอเคนะคะ นี่คือเคล็ดลับข้อแรกค่ะ และเคล็ดลับข้อถัดไปข้อที่สองก็คือให้คุณค่ะ ท่องคำยืนยันเชิงบวก หรือให้คุณนั้นทำการ affirmation นั่นเองค่ะ ให้คุณพูดกับตัวเองอย่างมั่นใจนะคะว่าฉันพร้อมรับพลังงานแห่งความสำเร็จ ฉันพร้อมรับพลังงานแห่งความสำเร็จ และประโยคถัดไปค่ะ ให้คุณพูดว่าทุกๆวันฉันดึงดูดโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์อ่าโอเคนะคะประโยคถัดไปค่ะ ให้คุณพูดว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอ่าให้คุณนะคะพูด affirmation กับตัวเอง สาม ประโยคเมื่อกี้ที่เมเต้มอบให้กับคุณนะคะ เมเต้จะพูดทวนอีกครั้งนะคะ ประโยคแรกค่ะ ฉันพร้อมรับพลังงานแห่งความสำเร็จ ประโยคที่สองค่ะ ทุกๆวันฉันดึงดูดโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ประโยคที่สามนะคะ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะอ่าให้คุณจำไว้นะคะว่าคำพูดของคุณนั้นมีพลัง และมันก็สร้างความถี่ที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณนั้นต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณได้ค่ะ โอเคนะคะอ่าแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเคล็ดลับข้อที่สามค่ะ ให้คุณนะคะตั้งเจตนาของวันนี้เลยค่ะ ให้คุณถามตัวเองเลย หลังจากที่คุณตื่นเช้ามาช่วงตีห้าถึงหกโมง ให้คุณถามตัวเองเข้าไปเลยค่ะว่าวันนี้ฉันตั้งใจจะเป็นคนแบบไหน อืม วันนี้ฉันตื่นมาแล้วฉันตั้งใจจะเป็นคนแบบไหน คุณอยากให้วันนี้ของคุณเป็นวันแห่งการสร้างสรรค์ใช่ไหม คุณอยากจะเกิดมาแล้วทำอะไรดีๆให้กับโลกใบนี้บ้าง คุณอยากจะทิ้งคุณค่าในตัวคุณให้กับโลกใบนี้ได้เห็นว่าคุณได้สร้างสรรค์อะไรให้กับโลกใบนี้บ้าง หรือคุณนั้นอยากให้วันนี้เป็นวันแห่งความรักของคุณหรือเปล่า หรือคุณอยากให้วันเนี้ยเป็นวันแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของคุณ คุณเลือกได้ค่ะ ให้คุณนะคะตั้งเจตนาสำหรับวันนี้มาหนึ่งอย่าง อืม ให้คุณเลือกมาหนึ่งอย่างค่ะ แล้วให้คุณใช้มันเป็นเข็มทิศนำทางคุณ ตลอดทั้งวันของวันนี้เลยนะคะ อ่า โอเคนะคะ อืม เพราะว่าชีวิตเรานะคะไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราทำ แต่เกิดจากสิ่งที่เราเลือกที่จะเป็นค่ะ อ่า โอเคนะคะ คีแพงมากประโยคนี้นะคะ ใครรู้พิมพ์แพงค่ะ อ่า ใครรู้พิมพ์คำว่าแพงเข้ามาค่ะ อ่า โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่คือให้คุณนั้นทำการเชื่อมต่อกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าค่ะ ไม่ว่าคุณนั้นจะเรียกมันว่าอะไร ให้คุณนะคะเชื่อมต่อ ไม่ว่าสิ่งนั้นคุณอาจจะเรียกว่าจักรวาล เมเต้จะชอบเรียกว่าจักรวาลค่ะ หรือคุณจะเรียกว่าพลังสูงสุด หรือคุณจะเรียกว่าพระเจ้า อ่ะ แล้วแต่นะคะ มันก็เหมือนกัน อ่ะ แล้วแต่ก็ว่าคุณนั้นจะเรียกว่าอะไร เหมือนเมเต้ เมเต้จะเรียกว่าจักรวาลนะคะ แล้วให้คุณนะคะทำการเชื่อมต่อกับพลังที่ยิ่งใหญ่นี้ค่ะให้คุณนะคะใช้เวลานี้ในการเชื่อมต่อกับพลังแห่งจักรวาลค่ะ อ่า ให้คุณนะคะทำยังไง อ่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ทำแบบที่เมเต้ทำเลยนะ ให้คุณหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็รู้สึกถึงพลังที่มันไหลเวียนอยู่ในตัวคุณค่ะ คุณจะใช้วิธีการหายใจ สี่ เจ็ด แปด แบบที่เมเต้เคยสอนไว้ก็ได้นะคะ แล้วให้คุณรู้สึกถึงพลังที่มันไหลเวียนอยู่ในตัวคุณค่ะ ให้คุณนะคะ รู้ไว้เลยนะคะว่าคุณนั้นไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียวค่ะ คุณนั้นมีพลังอันยิ่งใหญ่ที่มันคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอค่ะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เมเต้จะเล่าเรื่องของตัวเองให้กับคุณค่ะ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ อ่ะ เมเต้นะคะ ชีวิตของเมเต้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วง เอ่อ โควิดค่ะ อ่า ช่วงนั้นชีวิตเมเต้เนี่ยวุ่นวายมากเลยทุกคน เมเต้ตื่นเช้ามา เมเต้ก็รีบคว้าโทรศัพท์ทันที เช็คไลน์ เช็ค ไอ จี เหมือนคนทั่วๆไปเลยค่ะ ทำเหมือนคนอื่นเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเมเต้เนี่ยได้มาอ่านหนังสือของมหาเศรษฐีระดับโลกท่านหนึ่งค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่ากุญแจสู่ความสำเร็จของฉันคือชั่วโมงแรกของวัน อืม แพงมากค่ะประโยคนี้ทุกคน ใครนะคะที่เคยอ่านหนังสือแล้วเจอประโยคนี้เหมือนเมเต้พิมพ์มาได้เลยค่ะว่าคุณเคยเจอประโยคนี้เลยค่ะ กุญแจสู่ความสำเร็จของฉันคือชั่วโมงแรกของวัน อืม และประโยคนี้แหละค่ะ เป็นประโยคที่ทำให้เมเต้นั้นตัดสินใจที่จะทดลอง ทดลองกับตัวเองด้วยการตื่นตีห้าค่ะ อืม พอเมเต้ทำแบบนี้นะคะ เมเต้ก็ตื่นในชั่วโมงแห่งศรัทธา อ่ะ เมเต้ตื่นตีห้าถึงหกโมงเช้าประมาณนี้ค่ะ เมเต้สารภาพกับคุณตรงนี้เลยค่ะทุกคน ว่าสามวันแรกที่เมเต้ตื่นน่ะ โคตรลำบากในชีวิตเมเต้เลยอะ เพราะว่าเมเต้เนี่ยเป็นคนที่นอนดึกตลอดเลยค่ะ แล้วเป็นคนที่ตื่นสายมาก อ่ะ รอบตัวเมเต้ใครๆก็จะรู้ว่าเมเต้นี่ตื่นเช้าไม่ไหวค่ะ แล้วเมเต้นะก็รู้สึกเลยว่าโหลำบากมากเลย แล้วเมเต้ก็อยากจะนอนต่อมากๆเลยค่ะ อืม แต่พอเมเต้ค่ะ ตัดสินใจแล้วจะเอาจริงกับชีวิต เมเต้ตัดสินใจก็เลยเปลี่ยนตัวเองค่ะ แล้วพอเมเต้ทำแบบนี้มาได้เจ็ดวัน สิ่งสำคัญเลยคุณเชื่อไหมว่าเมเต้ได้รับความมหัศจรรย์ค่ะ มันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตเมเต้ เมเต้มีพลังเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย จากเมื่อก่อนที่ตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อยเพลียนอยไม่มีพลังหมดพลัง กลายเป็นว่าอยู่ๆพอเมเต้ทำแบบนี้ค่ะ เมเต้มีความคิดสร้างสรรค์ที่มันพุ่งกระฉูดเลยค่ะทุกคน และโอกาสดีๆ หรือสิ่งปาฏิหาริย์หรือความมหัศจรรย์ก็เข้ามาในชีวิตเมเต้แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะทุกคน และสิ่งสำคัญค่ะ เมเต้รู้สึกเลยว่าเมเต้เป็นคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้แล้วค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เมเต้ได้รับมาค่ะ และภายในเดือนเดียวค่ะ คุณเชื่อไหมว่ารายได้ของเมเต้เนี่ยเพิ่มขึ้นเติบโตขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะทุกคน อ่า และเคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เมเต้จะมอบให้กับทุกท่านเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็เกลียดการตื่นเช้ามาทั้งชีวิต แล้วฉันจะทำได้ไหม เมเต้บอกคุณเลยค่ะว่าสิ่งแรกถ้าคุณตื่นมานะ ตอนที่คุณตื่นมาปุ๊บ สิ่งแรกเลยคือห้ามแตะโทรศัพท์เป็นเด็ดขาดอืม ห้ามจับโทรศัพท์เด็ดขาดเลยค่ะ อย่างแรกเลยห้ามทำ สิ่งที่ห้ามทำคือห้ามจับโทรศัพท์ค่ะ และคุณใช้เวลานี้กับตัวของคุณก่อนนะคะ เอาเวลาสำคัญนี้มามอบให้ตัวเองก่อน แล้วไม่ต้องเปิดไลน์ ไม่ต้องเช็คไลน์ ไม่ต้องเช็คโซเชียลใดๆ เพราะมันจะดึงพลังของคุณไปทันทีค่ะ ฉะนั้นวันนี้ให้คุณนะคะ จัดสถานที่ต่างๆให้พร้อม เตรียมมุมสงบไว้สำหรับชั่วโมงแห่งการศรัทธาของคุณค่ะ อาจจะมีเทียนหอมหรือหมอนรองนั่งสมาธิหรือของที่มันมีความหมายสำหรับคุณค่ะ และให้คุณนะคะทำการเข้าสู่ห้วงจินตนาการตามเมื่อกี้ที่เมเต้บอกกับคุณไปทั้งหมดแล้วก่อนหน้านี้ในต้นไลฟ์ให้คุณทำแบบนี้สม่ำเสมอเลยนะคะ แล้วคุณเชื่อไหมว่าพลังของชั่วโมงแห่งการศรัทธาอยู่ที่การทำต่อเนื่องค่ะอืม ฉะนั้นวันนี้คุณตั้งเป้าไปเลยค่ะว่าคุณจะทำแบบนี้ติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันแบบที่ไม่มีข้อแม้ อืม โอเคนะคะ และหลังจากนั้นให้คุณค่ะ ดื่มน้ำอุ่นเป็นอย่างแรกนะคะ น้ำอุ่นเนี่ยมันจะมาช่วยกระตุ้นร่างกายของคุณนั้นให้ตื่นตัวแล้วก็ช่วยล้างพิษที่มันสะสมมาตลอดทั้งคืนในคืนนั้นที่คุณได้หลับไหลค่ะ อ่า โอเคนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วเมเต้อยากจะถามทุกคนว่าใครบ้างที่พร้อมจะเริ่มต้นชั่วโมงแห่งศรัทธาบ้างแล้ว อ่ะ ใครพร้อมบ้างพิมพ์พร้อมเปลี่ยนชีวิตเข้ามาในคอมเมนต์ให้เมเต้อ่านหน่อยค่ะ พิมพ์มาเลยค่ะ พิมพ์ว่าพร้อมเปลี่ยนชีวิตมาในคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะเมเต้เชื่อค่ะว่าคนที่ครองชั่วโมงแรกของวัน คือคนที่ครองชีวิตตัวเองค่ะอ่า ฉะนั้นใครนะคะที่ครองชั่วโมงแรกของวัน คุณก็คือคนที่ครองชีวิตของตัวเองค่ะ อ่า โอเคค่ะ และเมเต้บอกเลยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากชีวิตคุณหลังจากคุณทำสิ่งนี้ต่อเนื่องกัน ยี่สิบเอ็ด วัน และถ้าคุณทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ หลังจาก ยี่สิบเอ็ด วันแล้วคุณก็ยังทำมันต่อไป คุณนะคะจะเจอกับความมหัศจรรย์ และเมเต้บอกเลยว่าคุณจะมีเสียงกระซิบออกมาว่าทำไมฉันรู้งี้ ฉันทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว ทำไมฉันไม่รีบทำมันสักทีนะ คุณจะมีคำนี้ออกมาเลยค่ะ จากเสียงกระซิบอืม แล้ววันนี้นะคะ เมเต้อยากให้คุณนะคะ ลองที่จะจินตนาการดูค่ะว่า ถ้าคุณตื่นมาพร้อมกับความกระตือรือร้นและพลังบวก และคุณมีความชัดเจนในเป้าหมายและทิศทางชีวิตของคุณ และคุณก็ดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่เสมอ และคุณก็มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับทุกคนรอบตัว และที่สำคัญเลยคือคุณได้กลับมามีความสุขที่แท้จริงจากภายใน อ่า โอเคค่ะ คุณลองจินตนาการดูสิคะว่าถ้าคุณได้รับทั้งหมดนี้ คุณรู้สึกอย่างไร แล้ววันนี้ค่ะ พลังของชั่วโมงแห่งการศรัทธานี้ มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดกาลเลย แล้ววันนี้นะคะ อยู่ที่คุณจะเลือกยืนอยู่ที่เดิม หรือคุณนั้นจะเลือกที่จะก้าวไปสู่ชีวิตที่มันดีกว่าทางเลือกของคุณอยู่ในกำมือของคุณแล้วนะคะ อ่า โอเคค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ทางเลือกนี้อยู่ในกำมือของคุณแล้วค่ะ โอเคค่ะ อืม โอเคค่ะ ก่อนที่เมเต้จะจากไปนะคะ เมเต้อยากจะฝากสิ่งหนึ่งเอาไว้ค่ะว่า การเริ่มต้นสิ่งใหม่นั้น มันไม่เคยง่ายค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่คุณจะได้นั้น มันคุ้มค่าเกินคาดค่ะ แล้ววันนั้นคุณจะกลับมาขอบคุณตัวเองที่คุณได้เลือกทำสิ่งนี้ในวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์วันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เมเต้มาไลฟ์ช่วงกลางวันสั้นๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ใครนะคะที่เข้ามาแล้วเพิ่งเจอเพจเมเต้อย่าลืมกดเพจติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ